ครับ สวัสดีเอฟซีสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่นำครับ ปีนี้ปี 66 เนาะพี่น้องเนาะ ปี 2023 วันนี้เสาร์วันพุธพี่น้อง วันที่ 11 มกราคม 2565 ครับ โอ้ย 66 ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนบักพริกอีกรอบนึงครับ เก็บไปแล้วครับเมื่อวานนี้ หน่วยสุกมันออก มันก็ออกนะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนเช้าๆ ผู้ว่าเพิ่นก็จะเว้าออกตามสายทุกมื้อนะครับเนาะ ครับ ว่าหน่วยข้างบนเพิ่นกำลังขึ้นครับพี่น้อง มีฝนตกลงมาหว่างเมื่อวานเมื่อก่อน ตั้งแต่วันที่ 6 แล้วพี่น้อง เฮ็ดให้ดอกโลนพี่น้อง มันเป็นโรคอีกแล้ว เมื่อวานนี่ก็ฝนตกนะพี่น้อง ตกอยู่เบิดมื้อ คันตกบ่แฮงพี่น้อง เที่ยวตกอยู่เรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็นเพชรวังทองนะพี่น้อง พันธุ์เพชรวังทองครับ หน่วยสุกมันเก็บไปแน่แล้วครับ ครับ หน่วยมัน หน่วยจะเรียวยาวพี่น้อง 10 เซน ครับ ฝั่งลุ่มใหม่สิเป็นพริกวังทองคือกันพี่น้อง แต่เป็นรุ่นน้อย ครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง คือฝนสิตกอีกแล้วล่ะ
ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด มีการต่อ พรบ
นะครับ ไปพี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งแนวหนึ่งพี่น้อง เตรียมของมาแล้วเรียบร้อย ครับกระตากระมีด ไปเบิ่งครับว่าชมสิพาไปเบิ่งหยัง มาฮอดแล้วพี่น้อง ครับ นี่เห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดผึ้งยูคาเนาะครับเนาะออกแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกของปี66พี่น้อง อันนี้เกิดจากน้ำคลองเด้อพี่น้อง ผมเห็ดหน้าแหลงนะครับน้องนี่ครับหน้าปังบ้านห้องกะเหลี่ยวครับพี่น้องผมก็เลยส่งซ้ำมือ เก็บกันพี่น้อง เอาตะดอกเพิ่นใหญ่ก่อนนะพี่น้องเนาะค่อยๆแกะเอา
เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิรา
โอ้ยลมให้หน้าพี่น้อง
กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร
โถขาขึ้นเลย
ราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร
ครับดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง
ท่านปลัดจังหวัดท่านหัวหน้าสำนักงาน
แล้วผมจะถือไปปาดตีนที่หลังนะครับเนาะ
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครอง
โอ้ดอกงามๆครับ พี่น้องเสียงผมก็บ่คันมาอยู่ <laughs> ปีใหม่วังหันนี้
ประชาชนชาวอุบล เข้าร่วมในพิธี
ไปน้ำปีใหม่เบิดละพี่น้อง
ทำบุญตักบาตรดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ บรรพชาอุปสมบท 99 รูป
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อันนี้เย็นแล้วก็ฝนตกนะพี่น้อง
ลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
ครับพี่นี่ก็ยังอยู่จงไว้สักก่อน
มหาวัชรราชธิดากระทรวงมหาดไทย ระหว่างวันที่ 10 ถึง 23 มกราคม 2566 โดยจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้บรรพชาอุปสมบทจำนวน 102 รูป ทั้งนี้เพื่อ ถวายพระพรชัยมงคล ให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร
โอ้ยหัวรุดเลยพี่น้อง
พลานามัยแข็งแรงในเร็ววันและส่งเสริมให้ประชาชน สองครอบครัวต่อ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้มี
ครับ
ร่วมในการถวายพระพร
ปาดตีนครับ ปาดเสือไว้นี้นะครับเนาะ
ต่อไปครับ จังหวัดอุบลราชธานีจัดส่งทีมรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทย กลุ่มอำเภอเดชอุดมเข้าร่วมการประกวดระดับประเทศของกระทรวงมหาดไทย เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยในการบรรเทาทุกข์บรรเทาสุขส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งการบูรณาการการทำงานของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ
ลวกใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ไปกิน
เปิดโอกาสให้
อีกจักหน่อยพี่น้องแล้วก็ทาหมูมัน
เจ้าหน้าที่กลุ่มภาคีเครือข่ายและประชาชน
แกงกระแสบได้พี่น้องต้มให้มันจืดสักก่อนเอาไปแกงแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง
การประกวด รำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยในงานประจำปีวิถีใหม่จังหวัดอุบล รักสี่แสนแห่งสยามเมืองหนึ่งชมความงามท่าบางบัว ในวันที่ 29 ธันวาคม 2500
ดอกนี้มันเห็ดมันหลุด อีกหม่องหนึ่งบ่ทันเกิดอยู่พี่น้อง หม่องเคยเก็บคู่ปี สิเกิดรุ่นจากนี้บ่จักคือ เพราะเมื่อวานฝนก็ตกห่ำ ถือว่าเฮ็ดให้พื้นดินเพิ่มความชุ่มชื้นขึ้นมาอีกพี่น้อง เพราะน้ำคลองก็เฮ็ดให้ชุ่มชื้นเฉพาะขอบๆ พี่น้อง อ่อนซ้อนพี่น้อง ดอกงามคัก ก็เกิดจังซี่ได้พี่น้องทุกปีเลย หันบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดช่อง เฮาก็สิได้มาเฮ็ดครับ ครับ เห็นน้อยหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำบักหุ่งอิ่มพอดี ไปครับพี่น้อง คันมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปนำพี่น้อง เอา มีด ไปครับ วันนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ งามแฮงครับพี่น้อง เอ้ย ไปสักก่อนครับ ดอกน้อยเพิ่นยังอยู่ ยับมาฝั่งนี้ กำลังขึ้นพี่น้องฝั่งนี้ครับ กำลังบูขึ้น นี่ก็มีครับพี่น้อง จะบ่ไปสัมผัสเพิ่นเนาะ นี่ครับ อยู่รอๆ ฮิมน้ำนี่ก็มีพี่น้อง แล้วกำลังขึ้นมาเป็นขาวๆ นี่ครับ ดอกน้อยเพิ่น ครับ แม่นเบิดพี่น้องนี่ กำลังขึ้นครับ อีกจักมื้อสองมื้อพี่น้องใหญ่ แต่ว่านี่พอเอาแล้วพี่น้อง ว่าฟังว่าจิดอกบ่ค่อยอวบท่อฝั่งนั้นเนาะครับเนาะ จักหน่อยเพิ่นกะบานนะ เพิ่นกะเฒ่าพี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตกมาก็เพิ่มความชุ่มชื้นขึ้นตื่มเข้าไปอีกพี่น้อง
ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมภพ สร้อยชมพู เป็นประธานการประชุมเพื่อจัด
ครับพี่น้อง กำลังขึ้นแม่นพี่น้องนี่ ครับ ดอกใหญ่เพิ่นอีกดอกหนึ่ง พี่น้อง ครับ นี่เขาจะไปปาดตีนครับบัดนี้